สวัสดีค่ะ อาจารย์ Dr. Sumet เขียวงามดี และอาจารย์ประสงค์เลิกปรีดาพงศ์ค่ะ ดิฉัน นางสาวบุษกรจรัสแสง รหัสประจำตัว 62127339013 ค่ะ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการซัพพลายเชนธุรกิจ ธุรกิจพาณิชย์นาวี วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดนครปฐมค่ะ ขอนำเสนอรายงานการจัดการตัวแทนและผู้ส่งสินค้าทางทะเลค่ะ ในหัวข้อการท่าเรือแห่งประเทศไทย ประวัติของท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ คือเมื่อปีพศ 2478 นะคะ ได้มีแนวคิดก่อสร้างแบบท่าเรือของรัฐบาลขึ้นก็คือท่าเรือกรุงเทพเขตคลองเตยนั่นเองค่ะ โดยมีพระบริพัตรยุทธกิจนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐการ เป็นประธานกรรมการดำเนินการขุดคลองต่างๆนะคะ แล้วก็บริเวณตำบลคลองเตย แต่ในปีพศ 2481 เนี่ย จึงได้มีการจัดตั้งสำนักงานท่าเรือกรุงเทพขึ้นมา โดยมีหลวงประเสริฐวิถีรัตน์นะคะ เป็นหัวหน้าสำนักงานท่าเรือกรุงเทพทำให้ควบคุมแบบทำหน้าที่ควบคุมอะค่ะ การก่อสร้าง แต่แล้วก็แบบเริ่มก่อสร้างในปีแบบพศ 2483อะแล้วได้หยุดชะงักไปแบบช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ แล้วก็ในปีพศ 2490 เนี่ย ได้เปิดดำเนินการแบบเป็นกิจการของท่าเรือครั้งแรก แล้วก็ได้มีการพัฒนาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆมานะคะ จนกระทั่งปี 2494 นะคะ ได้มีพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ขึ้นมากำหนดให้แบบจัดตั้งการท่าเรือแห่งประเทศไทยขึ้น เป็นรัฐวิสาหกิจในสังคมกระทรวงคมนาคมนั่นเองค่ะและ การขยายของท่าเรือนะคะ หลังจากที่เปิดแบบดำเนินการท่าเรือกรุงเทพขึ้นมานะทุกคนและได้มีการพัฒนาเรื่อยๆมานะทำให้แบบกรุงเทพแบบมีข้อจำกัดในแบบท่าเรือแม่น้ำที่ไม่สามารถแบบรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจได้ทันแบบทันเลยอะ่ะจึงทำให้แบบต้องมีการดำเนินก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังขึ้นมานะคะ ขึ้นในปี 2533 นั่นเอง และเปิดใช้งานในปีต่อมา ท่าเรือที่ได้ขนส่งสินค้าท่าเรือหลักของประเทศไทยได้แก่ท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือกรุงเทพท่าเรือมาบตาพุธแล้วก็ท่าเรือเกาะสีชังท่าเรือสงขลาแล้วก็ท่าเรือปากบาลาท่าเรือในการดูแลของท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือท่าเรือกรุงเทพท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือเชียงแสนแล้วก็ท่าเรือเชียงของแล้วก็ท่าเรือระนองท่าเรือกรุงเทพนะคะ จะเป็นท่าเรือที่อยู่ในตำบลแขวงคลองเตย เขตคลองเตยจังหวัดกรุงเทพนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าท่าเรือคลองเตยนั่นเองค่ะท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะเป็นท่าเรือหลักของประเทศแทนท่าเรือกรุงเทพไปนะคะ ที่ได้กล่าวข้างต้นไปเมื่อกี้ก็คือ ตั้งแต่พศ 2539 เนี่ย ในปีพศ 2551 เนี่ย มีปริมาณขนส่งสินค้าทั้งหมด 4,629,244.70 เมตริกตันนะคะ มีปริมาณเรือเทียบท่ากว่า 8,118 ลำนั่นเองค่ะ ท่าเรือเชียงแสนเนี่ยอยู่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 ตุลา พศ 2546 นะคะ ท่าเรือเชียงของเป็นท่าเรือริมแม่น้ำฝั่งโขง ขนาดกว้างประมาณ 24 เมตร ยาวประมาณ 180 เมตรนะคะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ตรงข้ามกับแขวงบ่อแก้วประเทศลาวนั่นเองค่ะ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พศ 2546 นะคะ ท่าเรือเชียงแสนกับท่าเรือเชียงของอ่ะอยู่จังหวัดเดียวกันก็คือจังหวัดเชียงรายนะ แล้วก็ต่อไปก็คือท่าเรือระนองนะคะ เป็นท่าเรือริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำ กะบุรี ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองนะคะ มีพื้นเนื้อที่ประมาณ 315 ไร่ เปิดให้บริการเมื่อในปีพศ 2549 นะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นโครงสร้างองค์การกับสถิติรายปีตัวอย่างปี 2562 ให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนัญญาวิรคุณ รหัสนักศึกษา 62127339073 วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เป็นท่าเรือน้ำลึก ตั้งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศ มีพื้นที่ทั้งหมด 6,340 ไร่ ประกอบด้วยท่าเทียบเรือที่เปิดให้บริการแล้วมีดังนี้ค่ะ 1. ท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์ 7 ท่า 2. ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ 1 ท่า 3. ท่าเทียบเรือโรโร 1 ท่า 4. ท่าเทียบเรือโดยสารและเรือโรโร 1 ท่า 5. ท่าเทียบเรือสินค้าทั่วไปประเภทเทกอง 1 ท่า 6. อู่ต่อเรือและซ่อมเรือ 1 ท่า ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ สามารถรับรองเรือขนาดใหญ่พิเศษได้ โดยการท่าเรือทำหน้าที่เป็นองค์กรบริหารท่าเรือโดยรวม ส่วนงานด้านปฏิบัติการนะคะ ก็จะเป็นของเอกชนที่เช่าประกอบการ หรือเรียกว่า Landlord Port นะคะ โดยเป็นท่าเทียบเรือที่มีอัตราการเจริญเติบโต ให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุด แห่งหนึ่งของโลกนะคะ ท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะคะ ได้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากลำดับที่ 23 ในปี 2541 ถึงปี 2542 โดยเลื่อนขึ้นเป็นลำดับที่ 20 และ 18 ในปี 2545 และปี 2546 ตามลำดับดังนั้น ปัจจัยที่สำคัญของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็จะยกมาตรฐานของการบริการของท่าเรือแหลมฉบัง ให้เป็น World Class Port ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาริศรายิงเจริญนะคะ รหัสนักศึกษา 102 ค่ะ วิสัยทัศน์ท่าเรือแห่งประเทศไทย มุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก ด้วยการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในปี 2573 ค่านิยม ยึดมั่นหลักธรรมาภิบาล บริการด้วยใจ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมร่วมมือองค์กร วิสัยทัศน์ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายด้านโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ โครงการท่าเรือพี่น้องนะคะ ระหว่างท่าเรือคิตาคิวชูกับท่าเรือแหลมฉบังนะคะคิตาคิวชูนะคะ เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเหล็กกล้าท่าเรือคิตาคิวชูนะคะ จะเป็นท่าเรือที่มีสินค้าผ่านท่านะคะ สูงเป็นอันดับ 6 ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทำรายได้นะคะ ประมาณ100,000 ล้านเยนนะคะ แล้วก็ท่าเรือนี้นะคะจะส่งสินค้าผ่านท่านะคะ100 ล้านตันต่อปีค่ะ รวมทั้งนี้นะคะยังมีการค้ากับไทยที่รองเป็นอันดับ 4 นะคะ รองมาจากสหรัฐอเมริกาเกาหลี แล้วก็ไต้หวันค่ะ สาระสำคัญของข้อตกลงสรุปนะคะ ได้ดังนี้นะคะ การประชุมก็คือท่าเรือทั้งสองนะคะ จะต้องจัดการประชุมพิจารณาปัญหานะคะ ที่ท่าเรือทั้งสองเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและวัตถุดิบต่างๆนะคะ ส่วนความร่วมมือทางระหว่างท่าเรือนะคะ การเปลี่ยนบุคลากรนะคะ ไปเข้าไปฝึกอบรมในวิชาที่จำเป็นแล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะ การพิจารณาให้สิทธิพิเศษนะคะท่าเรือทั้งสองเนี่ยจะต้องร่วมกันพิจารณาถึงความเป็นไปได้ค่ะแล้วก็ในการให้สิทธิพิเศษแก่เรือนะคะ ที่ใช้เส้นทางเรือเดินเรือประจำของท่าเรือทั้งสองนี้นะคะ ทั้งนั้นเนี่ยสิทธิพิเศษนะคะ จะต้องไม่ขัดต่อกฎระเบียบนะคะ แล้วก็ไม่ขัดต่อกฎเกณฑ์ของท่าเรือค่ะ โครงสร้างองค์กรนะคะ ก็จะมีผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะคะรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็น 3 ช่องนะคะ ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานบริหารงานสนับสนุนนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นกองกองก็จะเป็นกองบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็จะมีแผนกธุรการแผนกประชาสัมพันธ์นะคะ แผนกวัสดุแล้วก็แผนกรักษาความปลอดภัย กองการบุคคลนะคะ ก็จะมีแผนกอัตรากำลัง แล้วก็แผนกสวัสดิการค่ะ กองแผนงานนะคะ ก็จะมีแผนกวิจัยค่ะ แล้วก็จะเป็นแผนกโครงการการประเมินผลนะคะ แล้วก็สารสนเทศค่ะ กองการเงินนะคะ ก็จะเป็นแผนกการคลังค่ะ แผนกผลประโยชน์ แผนกตรวจสอบงบประมาณนะคะ แล้วก็แผนกบัญชีค่ะ กองนิติการนะคะ ก็จะมีแผนกกฎหมาย แผนกนิติสัญญานะคะ แล้วก็แผนกการบริหารการจัดการทรัพย์สินค่ะ ส่วนช่องที่2นะคะ ช่องกลางนะคะ ก็จะเป็นช่องสำนักงานอำนวยการค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่งานนะคะ 13 ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บริหารนะคะ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานการปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีศูนย์การขนส่งสินค้าทางรถไฟค่ะ แล้วก็ศูนย์พัฒนาท่าเทียบเรือนะคะชายฝั่ง ศูนย์การขนส่งสินค้าทางรถไฟนะคะ ก็จะมี กองบริการค่ะ จะเป็นแผนกบริการท่าแล้วก็แผนก การสื่อสารนะคะ ส่วนศูนย์พัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่งก็จะมี กองการช่างนะคะ แล้วก็กองกรมท่าค่ะ กองการช่างนะคะ ก็จะเป็นแผนกช่างโยธา แผนกช่างไฟฟ้า แผนกช่างกลค่ะ ส่วนกองการท่านะคะ ก็จะเป็นแผนกการจัดการเทียบท่าเรือแล้วก็แผนก
ดิฉันนางสาวนพมาศ ภิรมย์วัฒน์ รหัสประจำตัว 62127339100 ท่าเรือกรุงเทพ ความเป็นมาของท่าเรือกรุงเทพนะคะ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 ประเทศไทยมีแนวความคิดที่จะ สร้างท่าเรือที่ทันสมัย เพื่อให้เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่สามารถบรรทุกขนถ่ายสินค้าได้อย่างสะดวกและปลอดภัย แทนการขนส่งสินค้าถ่ายลำระหว่างเรือเดินสมุทรซึ่งจอดอยู่ที่อ่าวจอดเรือในเกาะสีชังกับกรุงเทพรัฐบาลไทยได้ขอความช่วยเหลือจากสำนักงานใหญ่สันนิบาตชาติ ณ กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขอให้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจสภาพเศรษฐกิจการค้าในกรุงเทพ และสถานที่ก่อสร้างท่าเรือในปี 2477 ผู้เชี่ยวชาญของสันนิบาตชาติ ได้เสนอให้มีการขุดลอกร่องน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ สามารถผ่านร่องน้ำเข้ามาได้ และเสนอบริเวณก่อสร้างท่าเรือสองแห่งคือ ปากน้ำสมุทรปราการและตำบลคลองเตย รัฐบาลได้เลือกตำบลคลองเตยเป็นที่ก่อสร้างท่าเรือซึ่งก็คืออาณาจักรบริเวณของท่าเรือกรุงเทพในปัจจุบัน ทำเลที่ตั้งของท่าเรือ ท่าเรือกรุงเทพตั้งอยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 26.5 ถึง 28.5 บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ปากคลองพระโขนง ตำบลคลองเตย กรุงเทพ สองอาณาจักรบริเวณทางน้ำประกอบด้วยร่องน้ำตอนนอก จากปากร่องกิโลเมตรที่ 18 ถึงป้อมพระจุลกิโลเมตรที่ 0 ยาวถึง 18 กิโลเมตร และร่องน้ำตอนในตั้งแต่ป้อมพระจุลกิโลเมตรที่ 0 ถึงสะพานพระพุทธยอดฟ้ากิโลเมตรที่ 48 ยาว 48 กิโลเมตร รวมเป็นระยะทางน้ำ 66 กิโลเมตร 3 ร่องน้ำสันดอนท่าเรือกรุงเทพมีความยาว 18 กิโลเมตร ความกว้างร่องน้ำในทางตรง 150 เมตร และความกว้างร่องน้ำในทางโค้ง 250 เมตร ร่องน้ำดังกล่าวได้รับการบำรุงรักษาให้คงความลึกที่ 8.5 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางหรือ 6.5 เมตร จากระดับต่ำกว่าน้ำทะเลต่ำสุด แม่น้ำบริเวณท่าเรือกรุงเทพมีความลึกระหว่าง 8.5 ถึง 11 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง การบริหารและประกอบการท่าเรือ การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคม ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2494 เป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของบริหารและประกอบการท่าเรือกรุงเทพ และท่าเรืออื่นๆ อีก 4 ท่าคือแหลมฉบัง ระนอง เชียงแสน และสินค้าที่ผ่านท่าเรือ เรือที่ผ่านท่าเรือกรุงเทพมีหลายประเภท ได้แก่ เรือตู้สินค้า เรือสินค้าทั่วไป เรือท่องเที่ยว และเรืออื่นๆ โดยร้อยละ 75 เป็นเรือตู้สินค้า ท่าเรือกรุงเทพมีข้อจำกัดด้านร่องน้ำ เรือที่ผ่านเข้ามายังท่าเรือที่จอดเรือของท่าเรือกรุงเทพจึงมีขนาดไม่เกิน 12,000 เดดเวทตัน ยาวไม่เกิน 172 เมตร และกินน้ำลึกไม่เกิน 8.2 เมตร ปัจจุบันเรือที่เข้าเทียบท่าเรือกรุงเทพเป็นประจำมีขนาด 8,000 ถึง 10,000 เดดเวทตัน ที่ระดับความลึกถึง 8 เมตร เท่านั้น 5 สินค้าที่ผ่านท่า ได้แก่สินค้าตู้และสินค้าทั่วไป นอกจากนี้ยังมีสินค้าผ่านแดน ซึ่งส่วนใหญ่ผ่านเข้าออกไปยังประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุมิตราบางเอี่ยม รหัส 046 ค่ะ ท่าเรือเชียงแสน ประวัติของท่าเรือเชียงแสน เป็นประตูการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศในกลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน เพื่อส่งเสริมการขนสินค้า ตามกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจว่าด้วยการเดินทางเรือพาณิชย์ในแม่น้ำล้านช้างจนถึงแม่น้ำโขง มีสมาชิกประกอบด้วยประเทศไทย ประเทศจีน และก็สปป.ลาวค่ะ ที่ตั้งท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน ตั้งอยู่ที่บริเวณฝั่งขวาของปากแม่น้ำ อยู่ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ห่างจากท่าเรือเชียงแสนแห่งที่ 1 ทางบกประมาณ 10 กิโลเมตร และทางน้ำประมาณ 6 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 387 ไร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิสา ปิ่นแก้ว รหัส 62127339009 ค่ะ โครงข่ายการขนส่งของท่าเรือเชียงแสนนะคะ เส้นทางเดินเรือจากท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนถึงท่าเรือกวนเหลย ท่าเรือกวนเหลยก็คือท่าเรือใต้สุดของจีน รวมระยะทางประมาณ 265 กิโลเมตร ระดับน้ำลึก 1.5 ถึง 7 เมตรนะคะ แตกต่างตามฤดูกาลโดยประเทศจีนได้ปรับปรุงร่องน้ำทางเดินเรือ โดยรวมถึงก่อสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและควบคุมระดับน้ำให้สามารถบรรทุกสินค้าได้ตลอดทั้งปี ด้านการเชื่อมโยงการขนส่งภายในประเทศทางถนนสามารถเดินทางได้ 3 เส้นทางได้แก่ 1. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1290 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงแสนค่ะ 2. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1016 อำเภอแม่จัน อำเภอเชียงแสน 3. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1129 อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ สำหรับโครงสร้างของท่าเรือระนองนะคะ ก็จะเริ่มจากสำนักงานท่าเรือภูมิภาคก่อน แล้วจากนั้นก็แยกย่อยออกมาเป็นอีก 2 ท่าเรือนะคะ เริ่มจากท่าเรือที่ 1 ก็คือท่าเรือเชียงแสนและท่าเรือเชียงของ 2 ท่าเรือระนองค่ะ สำหรับท่าเรือเชียงแสนและท่าเรือเชียงของนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นอีก 2 แผนกได้แก่ แผนกการท่าและสินค้าค่ะ กับแผนกที่ 2 ก็คือแผนกบริหารการเงินนะคะ ส่วนสำหรับท่าเรือระนองก็จะแบ่งออกมาเป็นอีก 2 แผนกเช่นกันค่ะ ก็คือแผนกการท่าและสินค้ากับแผนกบริหารการเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ เหล่าเขตกิจ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 103 จะพูดเรื่องท่าเรือเชียงของค่ะ เชียงของเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญในการคมนาคม เชื่อมการค้าและการลงทุน ครอบคลุมพื้นที่ 4 ประเทศได้แก่ ไทย ลาว เมียนมา จีน ปัจจุบันแม่น้ำโขงยังเป็นเส้นทางหลักซึ่งมีการติดต่อค้าขาย จนการเดินเรือทั้งในรูปแบบการท่องเที่ยวและเชิงพาณิชย์ ท่าเรือฝั่งแม่น้ำโขงได้แก่ 1. ท่าเรือบับ เป็นจุดเรือผ่านแดนระหว่างไทยกับลาว นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือ Border Pass เพื่อข้ามฝั่งไปลาวได้อย่างสะดวก 2. ท่าเรือผาถ่าน เป็นท่าเรือสำหรับขนส่งสินค้า เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่นักท่องเที่ยวสามารถหาเรือโดยสารท่องเที่ยวแบบเหมาลำได้ที่บริเวณนี้ 3. ท่าเรือน้ำลึกเชียงของ เป็นท่าเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ จะพบเห็นเรือสินค้าสัญชาติจีนที่ลำเลียงสินค้าผ่านทางท่าเรือเชียงแสน เพื่อมาขึ้นท่าที่ท่าเรือแห่งนี้ สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นของใช้อุปโภคบริโภคทั่วไป นอกจากนี้เรือขนาดกลางของลาว มักจะใช้ท่าเรือนี้ขนส่งสินค้าการเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภค ท่าเรือน้ำลึกเชียงแสน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บริการในลักษณะ One Stop Service เช่น กรมศุลกากร กรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวี และด่านตรวจคนเข้าเมืองเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ตำแหน่งที่ตั้งของท่าเรือเชียงของ ท่าเรือเชียงของ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขง ในเขตพื้นที่ของอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยท่าเทียบเรือขนาดกว้าง 24 เมตร ยาว 180 เมตร ด้านหน้าติดแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามคือเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ด้านหลังติดถนนซึ่งเชื่อมระหว่างอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของ สำนักงานท่าเรือภูมิภาค แบ่งออกเป็น 2 อย่าง ได้แก่ 1 ท่าเรือเชียงแสนและเชียงของ 2 ท่าเรือระนอง ท่าเรือเชียงแสนและเชียงของ แบ่งออกเป็น 3 แผนก ได้แก่ 1. แผนกการท่าและสินค้า 2. แผนกบริหารการเงิน 3. แผนกท่าเรือเชียงของ ท่าเรือระนอง แบ่งออกเป็น 2 แผนก ได้แก่ 1. แผนกการท่าและสินค้า 2. แผนกการบริหารการเงิน
เชียงของเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญในการคมนาคม เชื่อมการค้าและการลงทุน ครอบคลุมพื้นที่ 4 ประเทศได้แก่ ไทย ลาว เมียนมา จีน ปัจจุบันแม่น้ำโขงยังเป็นเส้นทางหลักซึ่งมีการติดต่อค้าขาย จนการเดินเรือทั้งในรูปแบบการท่องเที่ยวและเชิงพาณิชย์ ท่าเรือฝั่งแม่น้ำโขงได้แก่ 1. ท่าเรือบัก เป็นจุดเรือผ่านแดนระหว่างไทยกับลาว นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือ Border Pass เพื่อข้ามฝั่งไปลาวได้อย่างสะดวก 2. ท่าเรือผาถ่าน เป็นท่าเรือสำหรับขนส่งสินค้า เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่นักท่องเที่ยวสามารถหาเรือโดยสารท่องเที่ยวแบบเหมาลำได้ที่บริเวณนี้ 3. ท่าเรือน้ำลึกเชียงของ เป็นท่าเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ จะพบเห็นเรือสินค้าสัญชาติจีนที่ลำเลียงสินค้าผ่านทางท่าเรือเชียงแสน เพื่อมาขึ้นท่าที่ท่าเรือแห่งนี้ สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นของใช้อุปโภคบริโภคทั่วไป นอกจากนี้เรือขนาดกลางของลาว มักจะใช้ท่าเรือนี้ขนส่งสินค้าการเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภค ท่าเรือน้ำลึกเชียงแสน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บริการในลักษณะ One Stop Service เช่น กรมศุลกากร กรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวี และด่านตรวจคนเข้าเมือง เปิดบริการ 24 ชั่วโมง ตำแหน่งที่ตั้งของท่าเรือเชียงของ ท่าเรือเชียงของ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่ของอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยท่าเทียบเรือขนาดกว้าง 24 เมตร ยาว 180 เมตร ด้านหน้าติดแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามคือเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ด้านหลังติดถนนซึ่งเชื่อมระหว่างอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของ สำนักงานท่าเรือภูมิภาค แบ่งออกเป็น 2 อย่างได้แก่ 1. ท่าเรือเชียงแสนและเชียงของ 2. ท่าเรือระนอง ท่าเรือเชียงแสนและเชียงของ แบ่งออกเป็น 3 แผนกได้แก่ 1. แผนกการท่าและสินค้า 2. แผนกบริหารการเงิน 3. แผนกท่าเรือเชียงของ ท่าเรือระนอง แบ่งออกเป็น 2 แผนกได้แก่ 1. แผนกการท่าและสินค้า 2. แผนกการบริหารการเงิน
ดิฉันนางสาวจุฬารัตน์ รอดพัฒน์ รหัสนักศึกษา 62127339105
ที่ตั้งท่าเรือระนอง ร่องน้ำ ร่องน้ำทางเดินเรือเริ่มตั้งแต่บริเวณทิศตะวันตกของเกาะช้างพิกัดจนถึงท่าเรือระนอง รวมระยะทาง 28 กิโลเมตร โดยมีความกว้างของร่องน้ำ 120 เมตร ความลึก 8 เมตร จากระดับน้ำลงต่ำสุด ตลอดระยะแนวร่องน้ำมีเครื่องหมายการเดินเรือจำนวน 14 หลัก เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินเรือ ลักษณะของท่าเรือ ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ ท่าเทียบเรือที่ 1 มีขนาดความกว้าง 26 เมตร ยาว 134 เมตร สามารถรับเรือสินค้าขนาดไม่เกิน 500 ตันกรอส จอดเทียบท่าได้พร้อมกันจำนวน 2 ลำ มีสะพานเชื่อมฝั่งกว้าง 10 เมตร ยาว 212 เมตร จำนวน 2 สะพาน ท่าเทียบเรือตู้สินค้าท่าเทียบเรือที่ 2 มีความกว้าง 30 เมตร ยาว 150 เมตร สามารถรองรับเรือสินค้าหรือตู้สินค้าขนาดไม่เกิน 12,000 เดดเวทตัน จอดเทียบท่าได้ครั้งละ 1 ลำ มีสะพานเชื่อมฝั่งกว้าง 7.5 เมตร ยาว 212 เมตร สะพานเชื่อมกับท่าเรืออเนกประสงค์กว้าง 8.50 เมตร ยาว 40 เมตร การรักษาความปลอดภัย ท่าเรือระนองได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าและแสงสว่างเพิ่มเติม หอไฟฉาย 3 หอ ระบบโทรทัศน์วงจรปิด เพื่อควบคุมความปลอดภัยของเรือและสินค้าหรือตู้สินค้า ที่ฝากเก็บในเขตพื้นที่ของท่าเรือระนอง ตามระบบมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการยิ่งขึ้น และมีพนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ท่าเรือระนองได้รับหนังสือรับรองการปฏิบัติของท่าเรือเพื่อการรักษาความปลอดภัยจากกรมขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวีเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2540 คู่แข่งทางการค้า การค้าระหว่างประเทศที่มีแนวโน้มขยายตัวในอนาคตส่งผลให้ความต้องการในการใช้ท่าเรือเพื่อการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากจำนวนตู้สินค้าที่มีเพิ่มขึ้น และท่าเรือขนส่งสินค้าหลักทั้งท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบัง ต่างต้องแบกรับภาระจำนวนตู้สินค้าที่เข้าออกอย่างหนาแน่นในปัจจุบันและมีแนวโน้มที่จะเกิดความแออัดมากขึ้นในอนาคต ซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขยายศักยภาพของท่าเรือสินค้า และเป็นที่มาของโครงการพัฒนาท่าเรือต่างๆ ที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ที่ต้องการในอนาคตถึงแม้ว่าโครงการพัฒนาท่าเรือต่างๆที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันจะแล้วเสร็จ ดังนั้นการเร่งทำการศึกษาและวางแผนการพัฒนาท่าเรือในระยะต่อไปเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคตจึงเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศต่อ SWOT Analysis จุดแข็ง การขนส่งทางชายฝั่งสามารถขนส่งได้ครั้งละมากๆ ทำให้มีต้นทุนการขนส่งต่ำ ลดปัญหาจราจรติดขัดบนถนนสายหลัก ใช้งบประมาณในการพัฒนาต่ำเมื่อเทียบกับรูปแบบอื่น เกิดผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมต่ำเมื่อเทียบกับรูปแบบอื่น จุดอ่อน ขาดความเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือกับรูปแบบการขนส่งทางบกและทางรถไฟ เป็นการขนส่งที่ไม่ใช่ door to door ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม และขาดสินค้าเที่ยวกลับ ปัญหาอุปสรรคทางธรรมชาติ เหมาะสำหรับสินค้าบางประเภท รูปแบบการบริหารจัดการท่าเรือของภาครัฐยังไม่มีประสิทธิภาพ โอกาส สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยเอื้ออำนวย รัฐบาลให้ความสำคัญในการส่งเสริม รัฐบาลมีนโยบายในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถเชื่อมโยงและส่งเสริมให้มีการขนส่งทางชายฝั่ง การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีช่วยลดขั้นตอน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งทางชายฝั่งมากขึ้น อุปสรรค การขนส่งทางน้ำเป็นการขนส่งที่ไม่ใช่ door to door ต้องรวบรวมปริมาณสินค้าให้เพียงพอสำหรับบรรทุกลงเรือ ปัญหากฎระเบียบที่เกี่ยวข้องมีขั้นตอนในการปฏิบัติที่ยุ่งยาก พื้นที่หลังท่าต้องเป็นแหล่งผลิต แหล่งบริโภค แหล่งรวบรวมกระจายสินค้าให้มีปริมาณเพียงพอที่จะลงเรือ ข้อจำกัดด้านงบประมาณ ซึ่งต่ำมาก เป็นธุรกิจชายฝั่งที่ต้องมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับธุรกิจอื่น ขาดหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลอย่างจริง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวิตรี แสนหาญค่ะ
แนวโน้มธุรกิจในอนาคต ท่าเรือแหลมฉบัง นับตั้งแต่ที่เปิดให้บริการในปี 1991 ท่าเรือแหลมฉบัง LCB ถือว่าเป็นท่าเรือชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งมีการเจริญเติบโตอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และกลายเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมและการเติบโตทั่วภูมิภาค โดยท่าเรือแหลมฉบัง ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ห่างจากกรุงเทพมหานคร 130 กิโลเมตร ซึ่งการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้พัฒนาท่าเรือและบริเวณโดยรอบ รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้วยการเปิดให้สัมปทานแก่ผู้ประกอบการท่าเรือ ท่าเทียบเรือ ในการบริหารการปฏิบัติการท่าเทียบเรือในแต่ละแห่ง โดยในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบัง ได้มีการพัฒนาเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้น 2 เฟส และกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการพัฒนาเฟสที่ 3 เฟสที่ 1
1 ปี 1987 ถึง 1998 การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี 1987 โดยการพัฒนาแอ่งจอดเรือ 1 ในปี 1991 ได้เริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในสองท่าเทียบเรือแรก คือ ท่าเทียบเรือ B1 และท่าเทียบเรือ B3 โดยตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ได้ดำเนินการก่อสร้างท่าเทียบเรือเพิ่มเติมอีกจำนวน 9 แห่งค่ะ แอ่งจอดเรือ 1 ประกอบด้วยท่าเทียบเรือจำนวน 11 แห่ง ได้แก่ ท่าเทียบเรือสำหรับตู้สินค้าจำนวน 7 ท่า ได้แก่ A1 A2 A3 B2 B1 B3 B4 และ B5 ท่าเทียบเรือโดยสาร A1 ท่าเทียบเรือสำหรับสินค้าทั่วไป A4 ท่าเทียบเรือสำหรับสินค้ายานยนต์ A5 โดยแอ่งจอดเรือ 1 มีความลึก 14 เมตร สามารถจอดรับขนาด 6,500 TEU นอกจากนี้แอ่งจอดเรือ 1 ยังให้บริการอีกหลากหลาย โดยครอบคลุมบริการจัดการยกขนสินค้า คลังสินค้า และกระจายสินค้า บริการเรือลำรองนำร่อง บริการบำบัดน้ำเสีย การกำจัดขยะ และการซ่อมบำรุงรักษาเรือ โดยมีพื้นที่อู่เรือลอยน้ำขนาด 140,000 DWT ดังนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วของประเทศไทย ได้ส่งผลให้ปริมาณการขนส่งสินค้าภายในท่าเทียบเรือแหลมฉบัง เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การท่าเรือแห่งประเทศไทยจึงได้เร่งการก่อสร้างแอ่งจอดเรือที่ 2 ในเฟสที่ 2 ในปี 1998 ถึง 2008 การก่อสร้างเฟสที่ 2 เริ่มต้นในปี 1998 โดยการพัฒนาแอ่งจอดเรือ 2 ซึ่งได้รับการออกแบบเพื่อสนับสนุนการเติบโตการเพิ่มขึ้นของปริมาณตู้สินค้า ระยะนี้การพัฒนาได้มุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และการก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการเดินเรือระหว่างประเทศ โดยแอ่งจอดเรือ 2 มีความลึก 16 เมตร สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ที่สุดที่ได้มีการปฏิบัติการในปัจจุบันได้ ซึ่งแอ่งจอดเรือ 2 ประกอบด้วยท่าเทียบเรือขนส่งตู้สินค้าจำนวน 6 ท่า ได้แก่ C1 C2 C3 D1 D2 และ D3 และท่าเทียบเรือสำหรับสินค้าทั่วไป C0 จำนวน 1 ท่า นอกจากนี้แอ่งจอดเรือ 2 ได้รับการพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพให้บริการด้านอื่นๆ ด้วย เช่น สถานีตรวจและบรรจุตู้สินค้า CFS และการพัฒนาเส้นทางให้เชื่อมต่อกับทางหลวงสายหลักของประเทศ เพื่อช่วยให้สามารถเข้าถึงพื้นที่อื่น ๆ ในประเทศที่อยู่ห่างไกลจากท่าเรือ ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้ได้ทำให้ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นที่ดึงดูดมากขึ้นในฐานะท่าเรือซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับสายการเดินเรือที่ปฏิบัติในเส้นทางการค้าระหว่างประเทศ ระหว่างเอเชีย อเมริกาเหนือ และเอเชียยุโรป เฟสที่ 3 ปี 2011 ถึง 2020 ค่ะ การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้เริ่มพัฒนาดำเนินการ เฟสที่ 3 โดยมีเป้าหมายคือ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อเน้นย้ำถึงจุดยืน การเป็นเกตเวย์หลักในภูมิภาค การเป็นศูนย์กลางทางการค้า การส่งเสริมโอกาสในการลงทุนของไทย อีกทั้ง การท่าเรือยังได้ตระหนักถึงความสำคัญของโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจ พิเศษภาคตะวันออก EEC โดยได้มีการวางแผนให้การพัฒนาเฟสที่ 3 มีการนำเทคโนโลยีและเครื่องมือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และลดระยะเวลาในการรอเรือ และเพิ่มความรวดเร็วของการปฏิบัติการมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้โครงการสร้างท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่ 3 จะออกแบบเป็นรูปตัวยู ความกว้าง 800 ขนาดความยาว 2,000 เมตร ความลึก 18 เมตร ซึ่งสามารถรองรับเรือขนาดซูเปอร์พอร์ตพานาแม็กซ์พื้นที่ระวางสินค้าขนาดมากกว่า 10,000 TEU โดยท่าเรือดังกล่าวสามารถรองรับปริมาณสินค้าได้ 8 ล้าน TEU ค่ะ ขอบคุณค่ะ